Flashed in. Flashed in. Flashed in.
ในโลกใบนี้ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม กฎแห่งกรรมนั้น เที่ยงแท้เสมอ คิดอย่างไร ได้อย่างนั้น ทำอย่างไร ได้อย่างนั้น หยุดการมองลบ คิดลบ พูดในทางลบ นอกจากตัวเองเกิดทุกข์แล้ว ยังทำให้ผู้อยู่รอบตัวเรา เป็นทุกข์ตามไปด้วย ควรหลีกเลี่ยงคนที่คิดในทางลบ เพราะมันทำให้ชีวิตเรา ติดลบไปด้วย การแผ่เมตตา คือการคิดบวก พูดบวก มองหาแต่สิ่งดีๆ ดูเหมือนว่า มันจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่ความเป็นจริงแล้ว เมื่อฝึกจนติดเป็นนิสัย ก็จะเป็นเรื่องง่าย เพราะโดยธรรมชาติ คนเราชอบใคร เราก็อยากจะไปหาคนนั้น เรารักใคร เราก็อยากยกให้เขาหมด มีอะไรเราก็ให้เขาหมด โดยที่เราไม่รู้สึกเสียดาย แม้บางครั้ง เขาไม่อยากได้ เราก็ยังอุตส่าห์ยัดเยียดให้เลย ถ้าพอใจ ภูมิใจ แต่ถ้าเขาไม่รับ ก็อาจจะเสียใจบาดลึก หาว่าเขาไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ไม่ยินดีต้อนรับ จากรัก ก็จะกลายเป็นร้ายได้ เมื่อมาถึงคนที่เราเกลียดชัง เรื่องจะแบ่งใจให้ ไม่มีอยู่แล้ว เรื่องง่ายก็มักจะเป็นเรื่องยากเสมอ จึงจำเป็นต้องหาวิธีแผ่เมตตาอย่างแยบคาย โดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์เวลาเกลียดชังใคร แม้แต่เงาเราก็ไม่อยากเห็น มีอะไรเราก็ไม่อยากให้ เราไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนคนนั้น ต้องการเดินคนละเส้นทาง ห่างกันได้เท่าไหร่ยิ่งดี แต่เขาลืมคิดไปว่า อารมณ์ เราหนีตัวเองไม่ได้ ยิ่งวิ่งหนี มันก็ยิ่งวิ่งตาม ความโกรธ ความเกลียด มันมักจะวิ่งตามขนาบเราอยู่เสมอ บางทีก็วิ่งข้ามภพข้ามชาติไปกับเรา ก่อเหตุร้ายไม่สิ้นสุด ยุติความอาฆาตพยาบาทให้ได้ในชาตินี้ แผ่เมตตาให้อโหสิกรรมกันให้ได้ในชาตินี้ จะมีใครคิดบ้างไหมว่า ศัตรูบางคน ตั้งความปรารถนา ขอไปเกิดเป็นลูกของเราก็มี เพื่อจะได้เผาผลาญชีวิตจิตใจของเราให้ถึงที่สุด เช่นลูกบางคนเกิดมาเพื่อผลาญทรัพย์สินสมบัติ ของพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่เกิดทุกข์ สอนไม่ได้ บอกไม่ฟัง ทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ไม่มีความภูมิใจในตัวลูก มีแต่ความกัดกลุ่มในใจ อภัยทาน คือทานอันยิ่งใหญ่ เป็นทานที่นำให้เราสู่ความพ้นทุกข์ หากว่าวันนี้เราโกรธ เราเกลียด เราอาฆาตพยาบาทใครอยู่ ปลดปมในใจของตัวเองเสีย หยุดโกรธได้ ใจเราก็เป็นสุข เจริญพร
Flashdance. Flashdance.